โอ้สวัสดีครับวันนี้ผมจะสอนให้การเอาแมวหาสังกะสีนะครับ ง่ายๆเลยครับการหาสังกะสีนะครับขั้นแรกก่อนก็คือคุณต้องผ่านสองทับสามก่อนนะครับไม่งั้นคุณหาไม่ได้ครับ ไม่ดิคุณต้องผ่านสองทับสองต่างหากเพื่อคุณจะได้มาสามทับสามแล้วคุณก็กดสตาร์ทนะครับคุณต้องเลเวลเก้าด้วยครับอือหือนะฮะ เป็นอะไรที่พื้นฐานนะครับอุ้ยอย่าลืมตั้งเป็นเพื่อนนะครับเดี๋ยวมีพวกเวลน้อยแม่งเสือกสารแหนเข้ามานะฮะ แล้วตอนนี้กูก็แหลกมาก ทั้งชีวิตกูอะคอมแม่งกากอะ อืม แล้วก็ มาถึงคุณก็วิ่ง พร้อมกับความแหลก พอคุณวิ่งคุณวิ่งคุณวิ่ง พยายามอย่าให้มอนมันได้ตีนะครับไม่ใช่ตีโดนตัวคุณนะแต่อย่าให้มันตีให้มันหมุนอย่างนั้นนะเออแบบเมื่อกี้อย่านะครับ เป็นไปได้อย่าแล้วก็หัดรับลูกไฟก็ดี ถ้าเรายิ่งโดนตีก็ยิ่งดีครับก็กระโดดหลบหนึ่งทีแล้วก็เดลต้าแม่งเลย ถ้าสกอร์ไม่พอใช้ Moonblade หรือ Moonstone มานะครับแต่ของผมขั้นเทพอยู่แล้วเอ้ากูลืมซับจ่า สกอร์ผมแนะนำที่เจ็ดร้อยหกสิบห้านะครับ แนะนำเจ็ดร้อยเอาไอ้เชี่ยกูติดเอากูทำไมกูถ่ายทีกูเละเทะไปหมดเลยวะเนี่ย นะครับโอ้โหนานเลยนะครับเนี่ยไม่ชีวิตกู แม่ง fail อ่ะสัตว์ fail มากอ่ะ เอ้ยไม่ไหวนะไม่ไหวแล้วเนี่ย สำหรับพวกเวลน้อยๆหรือพวกไม่ได้อัพทอนะครับผมแนะนำให้มอนหกตัวขึ้นไป ไม่ก็อย่างเมื่อกี้แบบผมแล้วก็ แปลว่าใช้ Moonblade กับ Moonstone มาแล้วกันนะครับ ผมต้องให้ได้นะครับไม่งั้นผมไม่ยอมนะฮะ รับลูกไฟเอาไม่ทันนะครับ <coughs> เออนะฮะเดลต้า เออไอ้เชี่ยแล้วกูไปกดตีหาพ่อง กูเป็นอะไรวะเนี่ยกูถ่ายแล้วกูทำไม่ลงเหรอครับ ตึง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  โหแม่งโคตรแหลกอ่ะ คอมกูนับวันยิ่งกังนะครับโอ้สามสิบเก้าวิไม่เท่าไม่พอใจเลยครับเป็นมันเป็นเวลาที่ชิบหายนะฮะไม่ต่างจากเมื่อกี้เลยแต่ช่างแม่งนะครับ กูจะเก็บสังกะสีเหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ยชีวิตกูอับปีเหลือเกิน เนาะ ยังไงก็สวัสดีครับ